ขอบคุณครับ
หนึ่งร้อยเต็ม
อะไรนะ
หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม
ไม่หักสักหน่อยเหรอ
ไม่หักเลยค่ะเพิ่มอย่างเดียว
โอ้ย เดี๋ยวผมให้หนึ่งคะแนนมาที่ผม
ผู้ตาย สวัสดีผู้ตาย
โอเค เพลงสุดท้ายแล้วครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ มางานเปิดตัว estophere นะครับผมก็ผมจริงๆเนี่ยก็อยากมาว่า support เอส ด้วยเพราะว่าจริงๆ เอส support ผมในทุกอย่างเลยครับผมรวมถึง เอส Cola Present Red Giant Concert ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณ เอส อีกครั้งหนึ่งที่ให้ผมมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมแล้วก็ให้โอกาสได้มาเจอคุณวันเสาร์ด้วยตรงนี้นะครับผม ลองคีย์คีย์เดิมเหมือนให้คิวด้วยอ่ะ เยี่ยมมาก เพลงสุดท้ายแล้วก็ถือเป็นคำขอบคุณของผมนะครับผมก็เพลงนี้ใครร้องได้ไม่ต้องร้องผมจะร้องเอง ล้อเล่นล้อเล่นเพลงนี้ร้องได้แน่นอนครับผมเพลงนี้ชื่อว่าซอนไม่หาครับซาไม่หอด